วันนี้เรานำเสนอเรื่องของดอยตุงโมเดลถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ประสบความสำเร็จในการฟื้นคืนผืนป่านะคะป่าคือต้นกำเนิดของชีวิตเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญต้องช่วยกันปลูกป่านะคะเพราะฉะนั้นโมเดลนี้ค่ะก็นำมีการไปประยุกต์ใช้ที่จังหวัดน่านนะคะจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนติดตามได้จากรายงานของคุณศรัญญาคงอยู่ค่ะ
ครับ
ทุกๆเช้าประสิทธิ์ใจปิงจะให้อาหารหมูไก่รวมมากกว่า ห้าสิบ ตัว การเลี้ยงหมูไก่รวมทั้งปลูกพืชเศรษฐกิจแบบผสมผสาน เช่นลูกเดือย หวาย และมะม่วงหิมพานต์ เป็นสิ่งที่ประสิทธิ์และชาวบ้านในหมู่บ้านบวกย่า อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดน่าน ทำทดแทนการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และข้าวไร่ ที่นับวันจะได้ผลผลิตต่อไร่และกำไรลดลงอย่างต่อเนื่อง
ในในในการปลูกปลูกครั้งแรกอะข้าวอะในข้าวไร่อะมันมันจะได้ผลผลิตดีกว่า แล้วก็พอไปพอประมาณสามปี มันก็ลดลงเรื่อยๆครับลดลดลด จากได้ยี่สิบถังต่อไร่ก็จะลดเหลือสิบแปด สิบเจ็ด สิบห้าแล้วต่อไปก็จากแต่ก่อนยืนเกี่ยวครับ แต่มาปัจจุบันเนี่ยนั่ง เกี่ยวข้าว ผลผลิตก็ น้อยลง ใช่ครับ ตอนนั้นชีวิตก็ ชีวิตก็เขาก็ไม่รู้จะหาหนทางยังไง เขาก็ทำไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละของเขาเพราะว่าไม่มีหน่วยงานอื่น ได้เข้ามาให้บริการเขาที่แท้จริง
ประสิทธิ์เล่าว่าใช้เวลานานกว่า หก ปี ชาวบ้านบวกย่าจึงจะยอมรับและเปลี่ยนมาปลูกป่าเศรษฐกิจและป่าอนุรักษ์ตามแนวทางดอยตุงโมเดลของมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ เพราะทุกคนฝังใจกับอดีตที่ได้รับคำแนะนำและช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆแบบไม่ต่อเนื่อง แต่มาวันนี้พวกเขาได้ป่าคืนและมีรายได้จากการขายผลผลิตวันละประมาณ สี่ร้อย บาท
จากชีวิตจากชีวิตเมื่อก่อนนี่มีมีความสุขนะครับ เพราะว่าไม่ได้อยู่กับ ลูกกับเมีย ไปทำงานที่กรุงเทพ มีความสุข แต่มีความสุข มีมีอยู่สุขเดียวครับ ก็คือได้เงินละ เข้าไปคาราโอเกะก็สนุกสนาน คือตังค์หมดพอมาตอนนี้มันมีมี มีสองความสุขอืมได้อยู่กับเมียได้ลูกกับเมียแล้วก็สุขกายสุขใจ ที่ได้ขายแบบผลผลิต
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านเป็นหนึ่งในสามอำเภอที่ใช้แนวทางดอยตุงโมเดลคืนผืนป่า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โครงการปิดทองหลังพระและมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงได้เข้ามาทำความเข้าใจกับชาวบ้านและบริหารจัดการการใช้ประโยชน์พื้นที่ตามอัตราส่วนดอยตุงโมเดล แบ่งเป็นการปลูกป่าอนุรักษ์ร้อยละหกสิบ ป่าเศรษฐกิจร้อยละยี่สิบ ป่าใช้สอยร้อยละแปด ที่เหลือเป็นที่ทำกินและที่อยู่อาศัย ผ่านมากว่า สาม ปี สามารถเพิ่มพื้นที่ป่าได้แล้ว หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อย ไร่ เหลืออีก หกพันหนึ่งร้อย ไร่ จะปลูกป่าเศรษฐกิจในช่วงเวลา สอง ปีที่เหลือตามแผน
เน้นแนวคิดสมเด็จย่าให้คนอยู่กับป่า ปลูกป่าต้องเริ่มจากการปลูกคน ก็คือสร้างความเข้าใจ สร้างรายได้ ถ้าคนท้องไม่หิว ก็จะไม่ไปเผา ความท้าทายคือชาวบ้านสามารถที่จะแปรรูป ผลิต ขายรักษาธุรกิจเล็กๆของเขาเนี่ยในชุมชนเนี่ยอย่างต่อเนื่องหรือเปล่า การปลูกการผลิตเนี่ยได้แล้ว ความเชื่อมั่นนี่มี ความเชื่อมั่นอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนขึ้นอยู่กับชาวบ้านเป็นเจ้าของและได้ประโยชน์
ทุกวันนี้ชาวบ้านมีรายได้เพียงพอใช้จ่าย และได้มากกว่าการรับจ้าง หรือปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ทำให้พวกเขาเข้าใจแล้วว่า เราดูแลป่า ป่าก็ดูแลเรา สรัญญาคงอยู่ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน